สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ คลิปนี้ผมมีรถเก๋ง Eco Car ราคาประหยัดนะครับ มารีวิวให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Nissan Almera หนึ่งจุด สอง E Sportech สีแดงเท่ๆแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมไมล์น้อยด้วยนะครับ เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมราคาก็ถูกด้วยนะครับ สามแสนเก้าพัน บาท Eco Car ราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดทั้งน้ำมันนะครับ ประหยัดทั้งราคาค่างวดนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุด ห้าเก้า สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี แล้วก็ สองจุดเก้าเก้า หกถึงเจ็ด ปีกันเลยทีเดียวนะครับทำให้รถคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับตัวกระจังหน้านะครับ ก็สไตล์ของ Almera เลยนะครับ ที่เป็นตัวโครเมียมนะครับ ก็ ส่วนใหญ่รถนิสสันนะครับ ก็สไตล์นี้เลยนะครับสำหรับตัวกระจังหน้านะครับ ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับแบบฮาโลเจนรมดำนะครับ โคมใสๆนะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับแบบ แอล อี ดี นะครับสภาพสวยๆเลย คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนนะครับ รถยังไม่ได้มีการล้างปรับสภาพหรือว่าทำสปาใดๆเลยนะครับ ก็เข้ามานะครับเมื่อวานนะครับตอนเย็นวันนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆทุกคนนะครับ ได้รับชมกันเลยนะครับสภาพนะครับตัวรถบอกได้เลยว่าแรกเริ่มที่รับเข้ามาแล้วนะครับ สภาพค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ พิเศษสำคัญนะครับ ไมล์สามหมื่นแปด ไมล์น้อยด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็เราการันตีนะครับรถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ จมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอน หรือว่ามีการกลับไมล์กอไมล์นะครับ ไมล์สามหมื่นแปด ไมล์น้อยนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ผ่อนยาวๆนะครับ ด้วยดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ นี่มาดูตัวล้อนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ได้เป็นแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงานะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ มาพร้อมกับตัวยาง เป็นยาง Bridgestone นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ก็ตรงรุ่นรถเลยนะครับ ดอกยางก็ดูจากสภาพยางแล้วเริ่ม เสื่อมสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมดูแลแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ สำหรับตัวหนึ่งคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุด สอง E Sportech นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ เท่ๆนะครับ ทรงสปอร์ตแบบนี้ไปเลยนะครับ นะได้รถเท่ๆแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ คันนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ คันนี้มีการติดตั้งนะครับ ฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ รับรองสวยกริบแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ มือจับประตูของเขาจะได้เป็นสีโครเมียมนะครับ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการเก็บงานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยนะครับ เราจะเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับภายในของเขานะครับจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ พวงมาลัยหนังสามก้านนะครับผมหนังไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมกระจกก็พับไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมลองไปนั่งดูนะครับสำหรับตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถ เปิดฝาท้ายที่รีโมทได้ด้วยนะครับมา ลองไปนั่งดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน โอ้เนี่ยเครื่อง นิ่งๆกิ๊บๆเลยเดินเนียนๆคันนี้นะครับพิเศษเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งกล้องนะครับเป็นตัว กล้องหน้าหลังให้แล้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นกล้องแบบนี้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ โอเคนะครับก็ มันจะดูเล็กๆหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็น ตัวด้านหลังนะครับอาจจะดูเล็กๆหน่อยแต่ก็ ก็ยังดีนะครับที่มีนะครับผมเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับที่เจ้าของเดิมใจดีติดตั้งมาให้นะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงก็เดิมๆโรงงานนะครับผมแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับหมุนมือนะครับปกติเลยนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับผม ฝั่งนี้นะครับก็จะมีช่องนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ เก๊มีหนึ่งจุดนะครับผม สภาพคอนโซลด้านหน้านะครับด้านบอร์ดด้านบนนะครับสีก็ไม่ซีดไม่จางนะครับภายในค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับจะได้ไม่เสียงดังนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับหัวน็อตนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ประตูไม่มีโดนซ่อมนะครับ เป็นอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับตรงประตูนะครับ นะครับ ไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับมีสครับเพจนะครับให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวหัวน็อตตรงประตูนะครับ สีหน้าสนิทเรียบเนียนตัวรถนะครับสติกเกอร์ต่างๆตัวรถนะครับก็หน้าสนิทไม่มีรอยละอองสีพ่นทับนะครับคันนี้ไม่มี ไม่มีการชนหนักหรือว่าการซ่อมแซมมาจากด้านข้างแน่นอนนะครับตรงนี้เช็คให้เลยนะครับ เบาะของผู้โดยสารนะครับด้านหลังก็อยู่ในสภาพตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายๆนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นตัว Sportech นะครับของเขาก็จะมีชุดแต่งรอบคันมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับกะระยะมาให้ทั้งหมดสามจุดนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ นี่กล้องมองหลังนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้นะครับ โลโก้ตัวรถนะครับอยู่ครบเลยนะครับสำหรับตัว Almera นะครับแล้วก็ตัว Sportech นะครับตัวอักษรทุกตัวอยู่ครบนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวกุญแจรีโมทนะครับก็สามารถนะครับเปิดฝาท้ายนะครับที่รีโมทได้โดยกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ เข้าไปดูด้านด้านหลังกันต่อเลยนะครับ โอเคด้านหลังก็ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์คันหนึ่งนะครับที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว Almera นะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่กว้างขวางพื้นที่ใช้สอยเขาค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับ เก็บมาดูด้านในนะครับล้อยางอะไหล่ถุงมือเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ อันนี้จะเป็นรอยซีลเดิมๆของเขานะครับสำหรับตัวแบรนด์นิสสันนะครับรอยซีลอันนี้ไม่ได้มีการโป๊ะหรือว่าทำสีมานะครับเป็นอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับนี่ นะครับจะไม่เหมือนอย่างพวกแบรนด์ของโตโยต้าที่จะเป็นสีไข่ขาวนะครับอันนี้ถ้าเป็นของแบรนด์นิสสันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ ด้านหลังบอดี้ตัวรถนะครับเป็นอาร์ตกลมคมชัดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับหรือว่าโดนถอดออกไปนะครับ นะครับทั้งซ้ายทั้งทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นะครับให้ดูทุกจุดเลยนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถดูคลิปนี้นะครับเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเปิดให้ดูทุกจุดเลยนะครับแนะนำนะครับสนใจคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเปิดให้ดูทุกจุดเหมือนมาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สำหรับสีก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีการเก็บสีให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลใจไปนะครับ นะครับ อ่าเนี่ยครับหัวน็อตของเขาไม่เคยผ่านการซ่อมแซมใดๆนะครับ อ่า น็อตเดิมนะครับทุกจุดนะครับเรียบเนียนแนบสนิทนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาดูภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับของเขาจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับห้องเครื่องนะครับแรกเริ่มที่รับเข้ามานะครับสภาพแห้งๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีการล้างปรับสภาพแล้วก็ทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนะไม่มีขยับน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ในจุดแปะสติกเกอร์ต่างๆนะครับที่ฝากระโปรงนะครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับทุกตัวนะครับ หัวน็อตนะครับที่ฝากระโปรงฝั่งนี้นะครับแล้วก็ด้านในนะครับไม่มีขยับนะครับเป็นอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ต่อไปมาดูรายละเอียดของในส่วนของตัวคานนะครับ คานหม้อน้ำนะครับหัวน็อตไม่มีโดนถอดโดนขันนะครับเอาไปซ่อมแซมได้ได้นะครับ ตรงนี้เอาการันตีเลยนะครับรถต้องไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถึงว่าถึงจะได้มาตรฐานเพชรยนต์นะครับนะการันตีรถทุกคันที่รับเข้ามานะครับนะสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะครับถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สองแสน กันเลยทีเดียวนะครับสนใจคันนี้รีบยกหูมาติดต่อเข้ามาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ สองจุดเก้าเก้า นะครับผ่อนกันไปเลยนะครับเจ็ดปีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ